เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดหน่อยนะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย อืมทำดีวะเนี่ยโถ่เอ้ยต้องทำอะไรดีๆ เฮ้ย มีแต่นู่นนี่นั่น โอ้ยน่าเบื่อจังวะเลยทำอะไรดีวะเนี่ยโถ่เอ้ยเฮ้ยไปเดินเล่นดีกว่า เฮ้ยนี่ทำบ้างวะเนี่ยโถ่เอ้ย โอ้ยฟักทองจ้าฟักทองโอ้ยฟักทองละครับผมสนใจมากเลย หืม อะไรฟักทองฟักทองฮะ นี่มันหน้า นี่มันหน้าร้อนปีใหม่เหรออะไรฟักทองทอง เฮ้ยฟักทองนะเพื่อนนะเอาไปทำอะไรอย่างมากมายเพื่อนนะต้มฟักทองพายฟักทองอะไรเงี้ยอร่อยอร่อย แล้วเดี๋ยวลำก่อนเลยแล้วนี่แต่ยังกับวันฮาโลวีนบ้าเปล่า ไม่ได้บ้านะเว้ยเนี่ยฉันเนี่ยจะมีเทศกาลในการอ่าสร้างบ้านจากฟักทองมันน่าสนใจเปล่า สร้างบ้านจากฟักทองคือจำไงอะก็แบบว่าให้นายไปอ่าเอาฟักทองมาเลี้ยงมาก็เติมมาโซ่สร้างบ้านเงี้ยเอออ๋ออย่างนี้นี่เองแล้ว ประโยชน์เขาได้เต็มๆดิโอ้นายลูกค้าสนใจลูกฟักทองสำลูกปะครับเขาจะสนใจอยู่แล้วเธอหมอรูปรูปทุกคนเลยอ่ะแน่นอนมีฉันมีมีฉันเองแล้วก็มีหมีแล้วก็มีมิกกี้โอ้ครบเครื่องเลยเนี่ยโอ้ฟักทองโอ้เองโอ้อย่างนี้เลยเหรอฮะมิกกี้เฮ้ยมาแข่งกันสร้างว่าเปล่าไอ้กระจกเอ้าคนนี้ไงโธ่ไอ้หมีเอาจริงหมีเอ้ยเราไม่รู้เพื่อนแต่ฟักทองอร่อยอร่อยให้มันได้อย่างนี้ดิ เออเออแล้วลูกค้าจะสนใจไหมครับเอ้ยลูกค้าสนใจไหมครับ <laughs> เสียงเปลี่ยนด้วยอ่ะผมสนใจครับผมเอาไงดีอืม เอาล่ะงั้นก็ได้มาแข่งขันกันดีกว่ามาอ่ะก็ได้ได้เลยจะแข่งขันดูอ่ะฟักทองใช่ไหมได้เลยสักลูกสองลูกนี่เน่ฮึบ เอาล่ะมันก็โตแล้วเอ้ยจุ๊บนี่เน่ ฮึบเนี่ยผมขอมาเนี่ยนะเอาไปปลูกต่ออีกอืมเฮ้ยลอยได้ด้วยไม่เป็นไร ฮึบโอเคมันไงมันโตโตดี เอ้ยเอ้ยโตเร็วเกินเนี่ยเราใช้ปุ๋ยดีนะครับเนี่ยโตไวปื๊ดๆเลย <laughs> ก็โตไวเกินโอเคเอาละขอแล้วกันนะโอ้ยจับไปเยอะขนาดนั้นเลยเพื่อนเออมันต้องใช้เยอะเยอะดิโถบอกเลยการซ้ำบ้านฟักทองฉันฉันที่หัวนะบอกให้ฮะ ก็มานี่ครับคิดว่ากลัวแล้วไงฮะไม่กลัวนะมาดิหมีนูมิกกี้มาดิมานั่นเลยมาดิเฮ้ยนี่ดูแล้วฉันสั่นยังไงบ้านฉันเจ๋งบอกให้นี่เนี่ยฟักทองนี่วางไปเลยเอ้ยมันต้องสร้างความแบบหนักกว่าน่ากลัวนี่เลยอย่างนี้เลยหน่อยดีกว่าตรงนี้แล้วกันนะเฮิบเฮิบเฮิบนี่แน่โอ้โหยฟักทองสุดน่ากลัวฟักทองวายร้ายนี่แน่นี่แน่เออต่อไปก็เอาประตูมาประตูอ่ะประตูนี่แล้วก็เอาไม้นี่ไม้อะคาเซียนี่มาสีส้มอย่างนี้เลยนี่ ท่านเนี่ยสร้างบ้านเก่งจะบอกให้นี่เนี่ย เรียบร้อยก็สร้างไต่ไปอืมอืมอืมไอ้ไอ้อืมอืมแล้วก็เออเออ เออโอเคจะไปไปกระจกสีส้มเอ้ยสีส้มสีส้มนี่เลย วางไปวางไปนี่เนี่ยเอ้าไม่วางอีกโถยมีไม่ในผลหนึ่งหัวเลยอืมนี่แหละประมาณนี้ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละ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 ใช่เลย แล้วก็หนึ่งสองสามเออไม่ได้นี่วางแล้วก็นี่ ไม่ต้องวางอย่างนี้เอ๊บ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  เอาไม่ได้อีกโอ้โหชีวิตนี่มันต้องแบบเป็นขั้นเป็นกรโถเอ้ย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 โอ้มันสร้างยากขนาดเลยเอ้ยเอ้ยอืมยากขนาดไหนวะอืม อ่ะ อ่ะ เรียบร้อยต่อไปก็อ่ามันโถมันต้องมันต้องวางใช่ไหมเอ้ยลำบากแล้วเกิดฟักทองนะไม่น่าไปท้ากันเลยเอาละเรียบร้อยนี่แน่ทุบออกนะต่อไปฟักทองไงต่อ ตกแต่งด้วยไฟนี่ท็อตเหนียหนึ่งปกตินะนี่เตียงใหม่ก็ต้องมีเตียงแบบว่าแนวแบบว่าฮาโลวีนนี่สีส้มแล้วก็มีนี่นี่นี่วางไปนี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ เรียบร้อยโอ้โหบ้านฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงโอ้สวยไปทุกคนโอ้
เอ้ยสั่งเก่งจังเลยวะไอ้นูบ
นอนอยู่แล้วแล้วของนายหมี
เอ้ยวันหนึ่งเราเออ เออไงดีเออโอเคโอเคเราก็จะใช้ระเบิดนี่บึ้มเลย
ทำอะไรอ่ะ
เออนะเพื่อนเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์เพื่อน
วิทยาศาสตร์มันแป๊กกันดิ
เออนะเพื่อนนี่ไง เรียบร้อยเพื่อนนี่คือหลุมของเราเราก็เอาเอ่อฟักทองมาแปะอย่างนี้เลยเพื่อน
อ๋อจริงนี่หมี
เออใช่เราเนี่ยเราเนี่ยเออวิทยาศาสตร์เราเนี่ยเป็นจิตรกรนะเพื่อน
อ่ามันไม่น่าใช่นะหมี
เออนั่นแหละเพื่อนใช่มันเราคือจิตรกร
เฮ้ยสร้างกันนะหมี
เออนะเพื่อนเรามีฟักทองในใจอยู่เพื่อน นี่นี่นี่วางงี้งี้งี้เลยเพื่อนนี่เออ เป็นไงสวยงามโม
แต่มัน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 
เออไม่ต้องพูดมากเพื่อนเราเข้าใจว่ามันสวยงามมากๆเลย
ไม่ได้พูดสักคำมันสวยงามนะเว้ย
เอออะไรปุ๊บอะไรอะไรปุ๊บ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 อืมเรียบร้อยเขาเรียกว่าบ้านเอ่อหลุมฟักทองนะเพื่อนนะ
อ่าแล้วแต่มึงเลยกันนะ
เอ้ยพูดงี้คำหยาบได้ไงเพื่อนเราไม่พูดคำหยาบ
ขอโทษครับ
เออนั่นแหละพวกนี้บันได เรียบร้อยโอ้สุดยอด
ไม่แค่นี้จริงดิ
เออคนนี้แหละนายจะเลยมากว่าอ่าจะจะแถมให้แล้วก็นี่ อ่านี่เป็นเตียงเราเตียงทำสีเขียวเราดีอ่ะถ้าดีกว่านี้เราก็จะเอาเอออะไรนะ กระจกสีส้มเหรอเออนั่นแหละใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาดีนี่นี่ นี่เป็นไงเพื่อนบ้านฟักทองแบบใต้ดินเป็นไงเออเจ๋งเปล่า
มันก็เจ๋งอะแต่แบบทำไมวะ
เออมันนายไม่เข้าใจเออนายไม่เข้าใจอันนี้เราก็นี่กระจกกันเลยเอ้ยล่วงล่วงล่วงโอเค หนึ่งสองสามแล้วก็กระจกส้มมานี่โอ้เป็นไง สุดยอดโอ้โหนี่ไงเฮ้ยเราพร้อมอยู่แล้วเพื่อนเฮ้ย
เราตนายเลย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหว่าไง
เฮ้ยว่าไงมิกกี้เป็นไงไปบ้านเป็นไงบ้าง
โอ้ยก็กำลังจะสร้างเลยโอ้ยมีสวยเนี่ยเอ้ยนอนแล้วสวยแล้วโอ้ยงี้นี่เองจะสร้างไงดีวะ เอาแบบใหญ่ๆดีมะ
ใหญ่ๆยังไงวะ
เออน่ารู้นะอืมเอางี้แล้วกัน
เอางี้แหละวะ
เออแบบว่านี่ไงนี่ไง
ทำอะไรอ่ะเออ
นะนะมันเป็นสูตร
สูตรอะไรวะ
อืมมันไม่ดูนะมันคือสูตรที่ดี
บอกนี่สูตรอะไรวะ
เออน่าไม่บอกนะ
เฮ้ยนี่ผู้สงสัยก็จากไป
โอเคทำอย่างนี้ กวาดล้างฮึบนี่แน่
โอ้ยบ้านคนอื่นเขาโดนอ่ะ
เอ้ยขอโทษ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 ซ่อมแม่เออนี่ไงนี่ไง โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ว่าเสียงไหวไหมกี้
เฮ้ยไหวนะนะพูดอย่างนี้ยังไงกันนะฉันน่ะพูดแบบอย่างนี้นะ
โอ้ยตัวเดือดจังเลยวะ
โอเคงั้นทำการสร้างปูพื้นมาเอาสักสิบสองคูณสิบสองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิบสองคูณสิบสองแล้วก็ กำแพงนี่ไง
เอาจริงดิ
เออจริงนะ โอ้ยเดียวใช่ใช่ใช่เราก็ใช้เจ้านี่เลย
อะไรอ่ะ
ของวิเศษ
โอ้ยนี่ของโกง
น่านะของดี
โอ้จ้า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 
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง โอเคคำสั่งมันก็คือทับทับเซตแปดสิบหก
เฮ้ยโคตรโกง
โกงอะไรวะเขาเรียกว่ามีความสามารถต่างหาก
ไอ้นี่มันโคตรโกงนี่หว่า
โอ้ยนอนอยู่แล้วคนมันเก่ง โอเคโอเคแล้วก็ โอเคขึ้นมาตึ๊ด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  ตึ๊ดโอเค แล้วก็เป็นนี่เลยฟักทอง
ไอ้มันโกงมันโกงคนฟ้องกรรมการ
เด็กกรรมการไม่เห็นเลยคิโม
โอ้ยโถ่เอ้ย
แต่งั้นเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่ไงนี่ไงเลย นี่เรียบร้อย บ้านฟักทองขนาดใหญ่เสร็จเรียบร้อย
โอ้แล้วใครจะไปอยู่เนี่ย
เออน่าฉันอยู่เอง
ฮะตัวเองนี่
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ นี่เดี๋ยววันเนี่ย
เฮ้ยเออดูนี่สิเนี่ยบ้านเดียวฉันบ้านฟักทอง
บ้านฟักทองอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยนี่เพื่อนบ้านได้เลยเพื่อนบ้านบ้านฟักทองอันนี้อะไรอ่ะนี่นี่แหละฉันสวยบ้านของให้นะแล้วบ้านนายเอิร์ธ
อ่าถามใช่ไหมได้เลยฉันก็ไม่อยากจะขี้โม้นะ
อืมอีโม
เอาเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวพูดเลยโอเคมาแต่ไม่ดูแล้วกันนี่
อะไรวะน่ะ
ของโกงไงล่ะจะบอกให้ใครไปสร้างบ้านพวกแกท่านนี่ไงบอกเลยบ้านฟักทอง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไหนบ้านฟักทองโอเคอ่ากลับหน่อยเออกลับมาสักอืมร้อยสิบองศานี่ ทางเข้าไปนี่อึ๊บ
สร้างเลยอะไรวะน่ะเอ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โหก็สวย
เป็นไงล่ะเป็นไงสวยไหมล่ะเออนี่ไง บ้านฟักทองสุดเฟี้ยวฟ้าวของเราเฮ้ยไอ้ขี้โกง
ขี้โกงอะไร
ไม่มีหรอกว่าถ้าฟักฟักทองนี่ฟักทองไงเป็นไงไงโถ
โอ้ยไอ้นี่มันขี้โกงชะมัดเลยเธอสร้างเห็นนะเว้ย
อันนี้ก็สร้างเห็นไงฮึ
อะไรอย่างเงี้ยรางวัลนะอ่าไม่มีเอางี้รางวัลก็คือกินฟักทองตลอดปีหนึ่งปี
ผิวไม่เหลืองเลยเหรอกินเป็นฟักทองนะเหลืองเนี่ย
นะเพื่อนนะของฟรีเพื่อนนะเออไม่เอาโถยเฮ้ยอยู่เป็นฟักทองดีกว่าเฮ้ย